คุณชมล้มตึกนะคะ วันนี้ก็พามาที่สนามกอล์ฟวินเซอร์อีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยมาที่นี่บ่อยนี่ plan จะมารื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ยเปล่านะคะ ที่นี้เขายังเป็นสนามกอล์ฟที่สมบูรณ์อยู่นะคะ ก็คงจะไม่ได้รื้ออีกนานนะคะ อีกหลายเป็นหลายหลายปีเลยแหละค่ะ ก็เป็นสนามที่ลูกชายแล้วก็พี่เอกเนี่ยเขาก็จะชอบมา chip putt อยู่บ่อยๆนะคะ ที่มีเวลาว่าง วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่หลังจากโรงเรียนปิดนะคะโควิดกว่าจะเปิดอีกทีก็ปีใหม่เลยอะค่ะ ก็เลยมีเวลาว่างที่จะมาซ้อมชิปซ้อมพัตต์ได้นะคะ ก็อยากให้เห็นบรรยากาศสบายๆของที่นี่อีกทีนึงนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็สายๆนะคะ อยู่ช่วงประมาณ9 โมงค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็สบายนะคะ ออกซิเจนเต็มเลยค่ะบริเวณนี้อย่างที่บอกเมื่อวานนะคะ ว่าที่นี่ก็เป็นอะไรนะ เป็นปอดอีกที่หนึ่งของชาวกรุงเทพก็ว่าได้นะคะ เพราะก็ไม่ใช่ว่าแค่คนแถวแถวนิมิตใหม่มีนบุรีอะไรมาเขาก็จะมากันทั่วไปเลยนะคะ คนในกรุงเทพก็จะชอบมาที่นี่กันค่ะนะคะ วันนี้เขาจะซ้อมชิปนะคะ อย่างนี้เรียกว่าชิปคือตีจากนอกกรีนนะคะ นอกกรีน หรือขอบกรีนเนี่ยเข้ามาในกรีนเพื่อที่จะให้ใกล้หลุมมากที่สุดนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นการชิปค่ะ เพราะเมื่อวานเราพัตต์เราไปซ้อมพัตต์กันใช่ไหมคะพัตต์ก็คือตีลูกบนกรีนเพื่อที่จะให้ลงหลุมนะคะ แต่การชิปเนี่ยเป็นการตีลูกนอกกรีนให้ใกล้หลุมมากที่สุดนะคะ แต่ก็มีนะคะนักกอล์ฟบางคนก็ตีจากนอกกรีนเข้ามาลงหลุมไปเลยก็มีนะคะค่ะ แต่เนี่ยค่ะก็เป็นการซ้อมชิป อันนี้เขาก็จะมีหลุมสองฝั่งนะคะเนี่ยก็จะตีจากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยตรงที่มีใบไม้นะคะ เนี่ยเราจะตีให้ใกล้หลุมมากที่สุดค่ะ เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนไม้เป็นอีกไม้หนึ่งเป็นเรียกว่าเป็นไม้ที่ใช้สำหรับการพัตต์นะคะ ก็จะพัตต์ให้ลงหลุมค่ะเนี่ยสองลุงหลานก็ตีก็พอตีเสร็จก็จะเดินอ้อมนะคะ ฝึกเดินไปด้วยค่ะ เพราะว่าการเล่นกอล์ฟเนี่ยจะต้องเดินให้เยอะเลยนะคะ 18 หลุมเนี่ยก็โหเป็นเกือบ10โลค่ะ <coughs> หลายกิโลมาก บางคนตีดีๆช่วง 4-5 หลุมแรกพอหลุมไปปลาย 17-18 หลุมนี้ก็หมดแรงแล้วนะคะก็ แพ้ได้ค่ะ เราต้องฝึกเรื่อง ร่างกายด้วยนอกจากตีดีแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาก็จะชิปจาก ฝั่งโน้นนะคะให้ลูกไว้คนละ3ลูกนะคะ อ้าวเนี่ยค่ะตีอีกฝั่งหนึ่งมาให้ใกล้หลุม ค่ะ นี่ก็ถือว่า ชิปได้ดีนะคะ ดูจากลูกเนี้ยเกือบ 80% เลยนะคะก็ ถือว่ามาเกาะหลุมค่ะ แล้วก็ ชิปอีกครั้งหนึ่งก็ลงหลุมแล้วนะคะ นี่ค่ะเดินกัน <laughs> เมื่อวานสแตมก็ซ้อมที่นี่อยู่จนถึงช่วงบ่ายๆเลยค่ะมาตั้งแต่ 7 โมงค่ะ มาซ้อมที่นี่จนถึงช่วงบ่ายโมงมั้งคะบ่ายโมงบ่ายสองแล้วก็ ไปทำการ ได้ต่อที่สนาม Hitting Field นะคะ แต่ว่าวันนี้น่าจะมีโปรแกรมเรียนกับ โปรแอคนะคะ ของสถาบันสอนกอล์ฟของโปรอาร์มนะคะที่เกียรติธาดา โอ้เกือบลงนะคะลุงเอกเยี่ยมมากค่ะ ไหนสแตม สู้ลุงเอกได้ไหม ฮึบ <laughs> ก็ถึงว่า เอาแค่เกาะหลุมได้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะแล้วเราก็ไปพัดอีกลูกหนึ่งค่ะ โอเคอันนี้ ลุงเอกเรียกว่าฉึกนะคะเมื่อกี้ <laughs> ลูกเมื่อกี้ซึ่ง100 ลูกจะเห็นลุงเอกตีแบบนี้สักลูกหนึ่งนะคะ ค่ะลุงเอก คุยด้วยนิดนึงเป็นยังไงนะคะวันนี้โปรแกรมซ้อมกอล์ฟของสแตมเป็นยังไงนะคะ
โอ้วันนี้ร่างกายน่าจะดีมาก relax ดีมากเลย
อือฮะค่ะ
แสดงว่าพักผ่อนมาเต็มที่กินมาเต็มอิ่มใช่ไหม
<laughs> ค่ะเห็นแอบกินอยู่เมื่อกี้ก่อนมาลงโอ้มาม่าหิวขอกินก่อน
อ่า อ่า อืม วันนี้น่าจะเจอศึกหนักกว่าเมื่อวาน
ค่ะ อ่าฮะ
นิดหนึ่งนะครับ เพราะ ที่โปรแอคก็น่าจะ4 ชั่วโมง
อืม
เทคนิคข้อมือ นะครับไม่
อ๋อค่ะ
ให้ลูก draw มากจนเกินไปวันนี้จะ
ค่ะ
ระยะได้เขาก็เกิน250แล้วตอนนี้
อื
นะ
ม เห็นว่าเพิ่งไปแข่งที่ไหนมานะที่ตีสองครั้งเข้ากรีนเลยเหรอลูกฮะ
ไปที่
<laughs>
กรุงกวีซึ่งเป็นสนามยาวที่สุดใน area นี้นะครับในปริมณฑลนะครับ
เออ ค่ะ
ปรากฏว่าตีพาร์ 5 2 on ขึ้นไป putt eagle ครับ
<laughs>
แต่ ทำได้ยังไงรู้ไหม 2 on 4 putt ครับ ออกโบกี้ครับร้องไห้กลับบ้านครับ
โอเค ก็เลยต้องมา ซ้อมชิปซ้อมพัตให้หนักเลยนะคะ
เลยต้อง ซ้อมหนักเลยครับเดี๋ยวซ้อมพัตให้หนักเลย สแตมสองสองสองนำสองแล้วใช่ไหม โอเค กดได้ไหม
ตีคนละ3ลูกนะคะ เดี๋ยวไปดู ผลงานของเขานะคะ
ได้ไหม
เนี่ย
เฮ้ย
ก็ถือว่า เกาะหลุมได้เลยนะคะ ก็ถือว่าได้อยู่ลูกไม่สั้นมาก
กด
<laughs>
เดิน
โอเค ค่ะพี่เอก ฮึบ
ตกลงกดไหม กดป่ะ
ใครนำใครอยู่เนี่ยลุงหลานเนี่ย หรือเสมอ
แต้มนำอยู่หนึ่ง
สแตมนำหนึ่ง
ต่อไปเป็น หลุมที่ห้าใช่ไหม หลุมที่ห้านำอยู่หนึ่ง เมื่อกี้ลุงเอกกด
อ๋อเรียกกดแล้ว
โอ๊ย
เนี่ยค่ะเขาก็จะซ้อมกันอยู่แบบนี้นะคะเป็นชั่วโมง ถ้าใจไม่รักจริงอยู่ก็ โอ้ย ก็คงจะยืนไม่ทนเลยนะคะเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่กรีนนี้เกือบ2 ชั่วโมงแล้วก็ไปอีกกรีนหนึ่งที่ซ้อมพักก็อีก2-3 ชั่วโมงเลยนะคะทำอยู่แบบนี้ค่ะตลอดเลย เดินอยู่แค่เนี้ย ไปมาวนอยู่กรีนนี่แหละค่ะถ้ามาซ้อมชิปพัตเนี่ยนะคะนอกจากออกรอบ ถ้าออกรอบก็ตี18หลุมก็โอ้โหวันนั้นต้องแบบทั้งกินข้าวกินปลาเตรียมสัมภาระมาทานให้แบบ อิ่มท้องเพื่อเพิ่มพลังงานอะไรให้แบบดีเลยค่ะนอนนี่ต้องแบบว่า รีแลกซ์มาอย่างดีเพื่อที่จะมาพร้อมสำหรับการเดิน18หลุมนะคะ แต่ของสแตมเนี่ยตอนนี้เขาสิ่งที่ต้องพัฒนาอย่างเยอะก็คือเรื่องร่างกายนะคะต้องเพิ่มมวลกล้ามเนื้ออะไรขึ้นมาอีกก็เยอะอยู่เหมือนกันสแตมตีเริ่มไกลขึ้นนะคะชิปพัตก็เริ่มไปได้ดีแล้ว ก็เหลือเรื่องร่างกายอะค่ะ พอสแตมเขาจะดูผอมๆกล้ามเนื้อน้อยอะค่ะ พอถุมหลุมท้ายๆเนี่ย ก็จะหมดแรง โอ้ว้าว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 โอ้โห ไกลมากเกือบลงเลยลูก โอเคค่ะ นะคะ วันนี้ก็ ดูการซ้อมชิปพัต ซะ นานเลยนะคะ ก็กลับมาดูบรรยากาศ สวยๆ สงบสงบนะคะ บรรยากาศสบายๆ ก่อนกลับนะคะ โอเคค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ จากคุณชมล้มตึกนะคะ สวัสดีค่ะ